เรื่องราวชีวิตของลุงพลป้าแตนนะครับ ดีเรื่อยมานะครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล
การทำบุญ
สมรชาแนลค่ะ
นะครับ ลุงพลป้าแตนก็จะ ทำเป็น ประจำนะครับก็จะทำเป็นประจำปีนี้ก็เป็นการทำกฐินสามัคคีทั้งหมดเก้าวัดนะครับก็เริ่มวัดแรกก็คือวัดดอนสวรรค์นะครับบ้านจำปาดงเหนือหมู่หกนะครับไม่ว่าวันนี้นะครับเราจะ ได้ นะครับ ปัจจัยนะครับในการร่วมกฐินครั้งนี้จะมากจะน้อยนะครับก็สาธุนะครับสาธุกับทุกๆท่านนะครับที่ร่วม นะครับในการเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับในบุญ ของหมู่บ้านนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับที่ชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับแล้วก็ ชาวบ้านในชุมชนนะครับที่ทำบุญเป็นประเพณีนะครับเป็นวัฒนธรรมที่สืบสานกันมานะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นประเพณีที่ดีงามนะครับดีงาม ทำให้ลูกหลานนะครับ ได้รู้จักการทำบุญทำทานนะครับซึ่งเป็นบุญเป็นกุศลที่จะส่งผลให้ตัวเราเองและครอบครัวนะครับ มีความสุขนะครับความสุขจะเกิดขึ้นได้นะครับ มันต้องออกมาจาก จิตใจที่ดีงามนะครับของทุกคน นะครับวันนี้ก็ขอบคุณผู้นำชุมชนชาวบ้านนะครับที่ให้การต้อนรับ ลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับที่ เราได้ ขออนุญาตทางผู้นำชุมชนนะครับถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับผู้ใหญ่ใจดีที่มีใจเมตตาที่ชอบทำบุญนะครับกับทุกๆวัด กับทุกๆที่นะครับที่ลุงพลป้าแตน เดินทางไป ทำบุญนะครับในสถานที่ต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับภาพอันดีงามนี้นะครับจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับและทุกปีนะครับที่เราจะได้ทำบุญ นะครับเพื่อ ทนุบำรุงนะครับพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ไปจนถึงนะครับ ห้าพัน ปีอย่างที่ พวกเราได้ นะครับเคยได้ยินว่าพระพุทธศาสนานะครับจะเจริญรุ่งเรืองไปจนถึง ห้าพัน ปีนะครับก็จะเป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตรต่อไปนะครับก็สังเกตได้นะครับจาก สถานที่วัดต่างๆนะครับก็จะมี พระมหาจักรพรรดินั่นคือตัวแทนของคุณ พระศรีอริยเมตไตรนะครับซึ่งเป็น พระเจ้าห้าพระองค์นะครับถ้าเกิดเราศึกษา นะครับทำประวัติต่างๆนะครับก็จะลึกซึ้งและก็เข้าถึงนะครับของ ศาสนาพุทธนะครับซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทยนะครับวันนี้ลุงพลเองขอบคุณนะครับผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์บุญมีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หกและก็หมู่ห้านะครับซึ่งเป็นผู้นำ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับชุมชนลูกหลานแล้วก็ลุงพลป้าแตนเองก็ ซาบซึ้งใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมนะครับทำบุญกับชาวบ้านทุกคนนะครับ
ตะกร้านะคะตะกร้าดอกไม้
มีมีค่าดอกไม้ได้ไหมครับ มีไหมมีค่าดอกไม้ได้ไหม เอาเอาที่ไหนให้เนาะ น่าจะมีอยู่ อันอันนี้ไม่เอาอันอันนี้ไม่เอา อันนี้เปล่า
ตะกร้าเล็กนะคะแต่อัดไปด้วย
ขอบ
น้ำใจนะคะ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนางรำนะครับที่ ได้ นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการ รำถวายองค์พ่อปู่นะครับใน งานต่างๆที่มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านได้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับในสิ่งที่ท่านขอนะครับทำให้ นางรำนะครับมี โอกาสได้ถ่ายทอดนะครับประเพณีการรำนะครับวัฒนธรรมของชาวภูไทยนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ นะครับก็เป็น สิ่งที่นะครับ ลูกๆและหลานนะครับที่ มีวัฒนธรรมอันดีงามนะครับทำให้ ผู้ปกครองนะครับผู้นำและก็ชาวบ้านทุกคนนะครับมีรอยยิ้มมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้พาลูกหลาน มาทำบุญนะครับ การทำบุญนั้นนะครับถ้าอยากให้อานิสงส์นะครับผลบุญที่เราทำนะครับ อย่าเบียดเบียนตัวเองนะครับเราทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับทำแล้วเกิดความสุขนะครับอานิสงส์นั้นนะครับจะยิ่งใหญ่มหาศาลนะครับ ก็เชื่อว่านะครับการทำบุญทุกครั้งนะครับอย่างยูทูบเบอร์ที่ไปกับลุงกับป้านะครับลุงก็จะบอกทุกคนเสมอว่า ให้ทำเท่าที่เราทำได้นะครับการทำบุญไม่จำเป็นต้องทำเอาหน้านะครับนะเราทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับ ทำที่ไหนนะครับ กุศลเกิดที่นั่นนะครับนะ เมื่อวานก็เดินทางไป ออกรายการนะครับ คนดังนั่งเคลียร์นะครับทางช่องแปดก็ฝากติดตามนะครับดูรายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับทางช่องแปดนะครับผ่าน YouTube นะครับ อ่าแล้วก็ทุกๆช่องทางนะครับ และวันนี้ก็จะเป็น รายการที่ ลุงไปออกที่ไทยรัฐนะครับก็จะเป็นรายการเปิดปาก กับคุณภาคภูมินะครับ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับกับลุงพลป้าแตนนะครับ
เมื่อคืน
ก็
แล้วดอกไม้อ่า
วันที่ยี่สิบธันวานะครับก็จะเป็นวันอ่านคำพิพากษานะครับคดีลุงพลป้าแตนสำหรับท่านที่ติดตามนะครับก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะครับต่อสู้นะครับในกระบวนการยุติธรรมต่อไปนะครับไม่ว่าวันนั้นนะครับ จะ มีคำสั่ง ออกมายังไงนะครับลุงพลป้าแตนน้อมรับนะครับในคำตัดสิน แล้วก็ลุงพลป้าแตนเองก็ขอบคุณชาวบ้านนะครับที่เปิดใจ นะครับเปิดใจรับลุงพลป้าแตน เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับบ้านจำปาดงเหนือหมู่หกนะครับซึ่ง เราก็ได้ มาประชาคมที่นี่นะครับแล้วก็เป็นสักขีพยานกัน กับผู้นำทุกๆระดับชั้นนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับภาพบดีงามภาพความสุขนะครับรอยยิ้มของทุกท่าน ในวันนี้นะครับจะ เป็นอานิสงส์นะครับเป็นพลวะปัจจัยทำให้ลุงพลป้าแตนมีกำลังใจที่จะ ทำคุณงามความดีต่อไปนะครับสำหรับลุงพลก็คงจะ ขอฝากความรู้สึกดีๆนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยว ไป เป็นสักขีพยานร่วมกันที่วัดดอนสวง
กุญแจรถอยู่ไหน
ต่อไป ขอบพระคุณครับ
จะไปอัพคลิป กุญแจรถอยู่ไหนจะไปอัพคลิป จะไปอัพร้านกาแฟเขาจะไปหรือยัง ฮะ
ครับ ขอต่อนะครับจากลุงพลไปเลยก็แล้วกันนะครับเป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มนะครับเป็นสิ่งที่น่ายินดี นะครับที่พวกเรานะครับมีโอกาส